สวัสดีครับคุณครู ชื่อเด็กชายนราวิชภ์ครับ เลขที่ 10 ครับ ท่าที่ 1 1 2 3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  ท่าที่ 2 1 2 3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  ท่าที่ 3 1 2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  3 ท่าที่ 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ท่าที่ 5 1 1 2 3 1 2 3 ท่าที่ 5 1 2 ท่าที่ 5 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 สวัสดีครับคุณครู